ตอนนี้ได้เวลาของผู้หญิงที่สวยที่สุดใน 3 โลกแล้วมาดามสุนั่นเองนะคะ วันนี้มาดามเนี่ยเขาก็ขออินเทรนด์กันหน่อยกับเทศกาลสงกรานต์นั่นเอง ไปดูซิว่าหล่อๆแบบอาเล็ก ธีรเดชเนี่ยเขาอยากจะสาดน้ำใคร จะใช่พี่จอยริลณีหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ตามมาดามไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
เข้าสู่เทศกาลสงกรานต์สาดความสุขทั้งที เหล่าคนบันเทิงต่างก็มีคนในใจที่อยากจะสาดน้ำให้ชุ่มฉ่ำเป็นพิเศษ อย่างตี๋หน้าหล่ออาเล็ก ธีรเดชเนี่ย เขาก็เอ่ยปากอยากจะเล่นสงกรานต์ด้วยความแค้น เอ้ย ความรักกับพระเอกร่วมช่องคนนี้
น้ำกรดน้ำกรดน้ำกรดได้ไหมฮะ
สาดใครจ๊ะ
หาพี่ป๋อ <laughs> พี่ป๋อชอบแกล้งเราดูหมิ่นพูดจาถากถางหมั่นไส้พี่ป๋อขอสาดน้ำใส่หน้าแรงๆ เรื่องหล่อกว่าเรามั่นใจแน่นอนว่าเราไม่หล่อน้อยกว่าพี่ป๋อแน่นอนเราอาจจะน่ารักน่ารักน่ารักมากกว่าด้วยซ้ำครับผม ก็ขอให้ป๋อโชคดีในวันสงกรานต์นี้ครับผม
สงกรานต์นี้มาดามแนะนำให้พี่ป๋อหลบอเล็กไว้ดีๆนะคะ แค้นฝังหุ่นเหลือเกิน